สวัสดีทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเอ่อ เว็บไซต์เกี่ยวกับคอร์สเรียนออนไลน์นะทุกคน มีเสียงรถเข้านะทุกคน เดี๋ยวมาดูเว็บไซต์เกี่ยวกับคอร์สเรียนออนไลน์นะ มันจะมีแบบว่าให้ให้เรียนฟรีให้อะไรเงี้ย มีหลายแพ็กเกจเหมือนกัน เดี๋ยวเราพิมพ์เข้าไปนะ Coursera นะ อ๋อ อ่า ใช่อันนี้ แล้วก็ enter นะ แล้วก็พิมพ์พอพิมพ์เข้ามาแล้วมันจะมีขึ้นหน้าแบบนี้ใช่ไหม คลิกอันแรกก็ได้นะ อันแรกอันที่สองใช่หมดเลยนะ คลิกเข้าไป มีเสียงเข้าบ้างนะ เดี๋ยวเราก็ไปตัด คลิกลิงก์เข้ามาแล้วมันจะเข้ามาที่หน้านี้นะทุกคน อันนี้เรายังไม่ได้ใช้เอ่อพวกตัวที่ทำให้แปลภาษานะ ปกติอะก็คือ มันน่าจะเป็นภาษาอังกฤษเรารู้สึกนะ แต่ว่าอันเนี้ยพอเปิดเข้ามาแล้วก็คือเป็นภาษาไทยเรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ระบบนะทุกคน มาตรงนี้นะทุกคน คลิกเข้าสู่ระบบ แล้วก็ เอ่อถ้าจำรหัสผ่านไม่ได้หรือว่ายังไม่ได้สมัครก็คือ เอ่อ คลิกหนึ่งที คือไม่เคยลงทะเบียนอ่ะ จะไปคลิกที่ลงทะเบียนนะทุกคน หรือว่าจะคลิกตรงนี้ก็ได้ คลิกเพื่อเอ่อลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google นะ ก็คือ Gmail ของเราอ่ะเคยเคยเข้าไปใช้แล้ว แต่ว่า มันมันช้าหน่อยนะ เสียงหม้อชามลามไห เดี๋ยวเราขอปิดก่อนนะ เข้าใหม่ ไม่รู้ทำไมมันช้าเมื่อกี้ คลิกเข้าไปหนึ่งที อ่า มันจะขึ้นหน้านี้ใช่ไหม แล้วก็ เราก็คลิกที่อีเมลที่เราใช้ลงชื่อเข้าใช้ ที่เราเคยแบบ อ๋อ ตอนที่เรา เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าลงทะเบียน ตอนที่เราลงทะเบียนที่เราเคยรีจิสไปแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วรอแป๊บหนึ่งนะ มันจะเข้ามาหน้านี้ มันเป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละ แต่ว่าคือเราอะโหลดไอ้นั่นมา ถ้าเราแบบว่าไม่เข้าใจใช่ไหม หรือเราอยากเปลี่ยนภาษาไทย เราก็คลิกตรงนี้ทีนึง ระหว่างรอ มันก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทย อ่า มันจะเปลี่ยนภาษาไทยนะ ก็คือมันจะมีเกี่ยวกับคอร์สเรียนที่แบบ ให้เราเข้าไปเรียนด้วยตัวเองอะไรแบบเนี้ย มันจะมีเยอะมากเลย มีภาษา มี เอ่อ เกี่ยวกับ มีเกือบทุกอย่างนะทุกคน แล้วก็มีแบบว่ามหาลัยดังๆที่เขาให้เรียนทางออนไลน์อะไรแบบเนี้ย <coughs> ก็คือมีหลายมหาลัย ก็คือมีหลายแบบเรียนภาษาอะไรแบบนี้ก็มีนะทุกคน ก่อนหน้านี้เราทำกับโทรศัพท์ แต่ว่าแบบว่าภาษาอังกฤษบางที่ว่ามันลงลึกเหมือนพวกภาษา C เขียนโปรแกรมอะไรอัลกอริทึมอะไรแบบเนี้ย มันก็ฟังยากเหมือนกันนะทุกคน เพราะมันภาษาอังกฤษหมดเลย แต่ถ้าแบบว่าเราเรียนในส่วนของแบบ เอ่อ ต้องการจะฟังเพื่อเรียนรู้ภาษาแบบภาษาอังกฤษอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะทุกคน มันจะมีแบบว่าเยอะมากอะ มีแบบหลายคอร์ส คอร์สเรียนฟรีก็มี หรือว่าแบบว่า เอ่อ ฟรีเจ็ดวันแล้วก็ แล้วก็ต้องเสียเงินอะไรแบบนี้ก็มี อันนี้มี เอ่อ อะไรนะ การวิเคราะห์ธุรกิจด้วย Excel ระดับประถมศึกษาขั้นสูงเหรอ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับแบบการใช้ Excel อะไรแบบนี้ทุกคน แบบถ้าเราอยากดูเกี่ยวกับวิชาเราก็มาตรงสำรวจตรงนี้นะทุกคน อันนี้คือเราจะเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยเราก็แบบว่า คือเราดาวน์โหลดมาใช่ไหมมันเป็นส่วนเสริมของ Google ของ Chrome อะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันก็คือเป็นแบบนี้ แต่เราก็แบบบางทีเราก็เออใช้ภาษาไทยก็ได้อะไรเงี้ย เพราะว่าแบบเราไม่ได้เข้าใจใช่ไหม อาจจะแบบเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง ส่วนอันเนี้ยมันจะเป็นวิชาเกี่ยวกับ เอ่อ ทั้งหมด แล้วก็มีทั้งมหาลัยหรืออะไรแบบนี้ด้วย แล้วก็มาดูตรงเนี้ย เราอาจจะเรียนภาษาก็ได้นะ แล้วก็มาดูหลักสูตรฟรี คือถ้าแบบว่าหลักสูตรฟรีอ่ะ คือเราจะเรียนแบบนานแค่ไหนก็ได้ด้วย แล้วเราก็แบบว่าสามารถแบบ เออ บางทีก็คือมันมีก็หลายภาษานะ ทุกคนก็มีภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาเกาหลีอะไรแบบเนี้ย เราก็แบบว่าเข้าไปลงแล้วก็ลองฟังลองเรียนดูก็ได้ เพราะว่ามันมีการเรียนตั้งแต่พื้นฐานเลยแบบเนี้ย แต่ว่า เอ่อ ในคลิปอะก็คือจะเป็นการเรียนภาษาไทย เอ่อ ไม่มีนะทุกคน เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด แต่จะมีตอนแบบ เอ่อ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะว่ามันจะเป็นยังไง เข้าไปที่ เอ่อ ภาษาอังกฤษเพื่อวารสารศาสตร์ น่าจะเป็นภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะ แต่วารคำว่าวารสารมันน่าจะหมายถึงแบบ เอ่อ เหมือน แบบว่าเกี่ยวกับข่าวเกี่ยวกับ เอ่อ อะไรทำนองนั้นหรือเปล่า ลองดูนะมัน คอร์สนี้เหมือนมันแบบว่ากำหนดเวลาเรียนเท่าไหร่หรือแล้วก็ให้เรียนเอ่อยังไง ประมาณ สี่สิบสอง ชั่วโมง ถึงจะเสร็จสมบูรณ์ ตารางมีความยืดหยุ่น เรียนรู้ได้ด้วยตัวคุณเองนะ ประมาณ สาม สาม สัปดาห์ถึง สี่ สัปดาห์ มันจะมีแบบว่าเกี่ยวกับหลักสูตรเกี่ยวกับอะไรมีหมดเลยนะทุกคน เหมือนอันเนี้ยหลักสูตรนี้จะมีห้าโมดูลก็คือเป็นประมาณว่าคำว่าห้าโมดูลก็คือ อาจจะเป็นห้าบทหรือว่าห้าการเรียนรู้ เอ่อ ลองเข้าไปดูได้นะทุกคนลองคลิกเข้าไปดู อันนี้ลงทะเบียนเรียนฟรีลงทะเบียนได้นะ เริ่มวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหา อ่า ก็คือวันนี้ แล้วก็คือถ้าแต่ว่า คือที่เราเรียนอ่ะ มันมีแบบ อ๋อ แบบซื้อใบรับรองใช่ไหม ซื้อหลักสูตรประมาณ สี่สิบเก้า ดอลก็คือ ยู เอส ดอลลาร์ใช่ไหม ก็คืออันเนี้ยถ้าเราเรียนจบเราจะได้ใบรับรองด้วย แต่ว่าเราต้องเสียเงินนะ แต่ถ้าเราไม่เอาก็ได้ เราก็หลักสูตรไม่มีใบรับรอง เราก็คลิกตรงนี้แล้วก็ ยังสามารถเข้าถึงเนื้อหาหลักสูตรทั้งหมดได้ เหมือนกันนะทุกคน แต่แค่ไม่ได้ใบรับรองจบคอร์สนี้เท่านั้น เรากดดำเนินการต่อนะ มันบอกว่าเอ่อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สเรียน คุณสามารถเอ่อ เรียน อันนี้แปลว่าอะไรเราไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวลองดู มันไม่ได้แปลให้เอ่อแต่เราน่าจะหมายถึงว่าคุณสามารถเริ่มเรียนได้เลยอะไรประมาณนี้ เข้าไป start learning เลย ก็คือเริ่มเข้าสู่บทเรียนเข้าสู่คอร์สเรียนนะทุกคน คืออันนี้ก็คือเราลองเข้ามาให้ดูนะว่าเออ มันมีคอร์สเรียนออนไลน์เกี่ยวกับภาษาหรือว่าเกี่ยวกับอะไรอะไรพวกนี้เยอะแบบว่า อย่างอื่นก็มีนะทุกคน เดี๋ยวเราอะถ้าแบบว่า อยากเข้าไปเรียนพวกอัลกอริทึมอะไรเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันภาษาอังกฤษใช่ไหมเราก็อาจจะต้องแบบ อ๋อของเว็บไซต์อื่นก็มีเยอะอะไรเงี้ย ของมหาลัยก็มี ที่จะให้เข้ามาเลือกแบบเนี้ย แต่ว่า แบบไม่ต้องเสียเงินก็มี แล้วก็คือแบบต้องเสียเงินก็มีใช่ไหม อันนี้ก็คือแบบไม่เสียเงินแล้วเราก็ เอ่อสามารถซื้อใบประกาศจบได้ แต่เราไม่ต้องเราไม่ได้จะใช้นะทุกคน โอเค พอเข้ามาหน้านี้แล้วเมื่อกี้หลังจากที่เรา start learning เข้ามาใช่ไหม มันจะเข้ามาสู่บทที่หนึ่ง มันจะบอกว่า เอ่อในการเรียนรู้นี้เราต้องมี มีอะไรบ้างใช่ไหม เกี่ยวกับการสนทนาหรือว่า เอ่อเข้าสู่บทอะไรเงี้ย เราก็กดเริ่มต้นนะทุกคน เราต้องไปตาม step ที่มันให้มานะทุกคน ก่อนหน้านี้เราเคยเรียนกับแท็บเล็ต มันไม่ง่ายเท่าไหร่นะ เพราะว่า เอ่อบางส่วนอ่ะ มัน มันเหมือนแบบว่าไม่ เอ่อไม่ได้นั่นนะทุกคนก็คือแบบว่าเราก็คือต้องเข้ามาดู คือบางทีมันก็ได้นะทุกคนกับอนุกับกับโทรศัพท์ แต่ว่าคือมันไม่ได้กว้างแบบนี้นะทุกคน แล้วก็มันจะเริ่มนะทุกคนเราก็ต้องทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะ แล้วเราก็จะมาเริ่มฟังวิดีโอ เอ่อที่ ที่มันมีใช่ไหม แล้วเราก็ต้องถ้าเราดูเสร็จอะเราก็กดต่อไปแล้วมันก็จะแบบ มีหัวข้อแล้วก็มีอาจจะมีแบบทดสอบ ก่อนที่จะไปบทถัดไปอะไรแบบเนี้ย แล้วก็จะมีในส่วนนี้นะทุกคน มีให้ดาวน์โหลดคำบรรยายนะทุกคน เป็นเอ่อภาษา ภาษาอังกฤษแล้วก็ ภาษาไทย น่าจะประมาณนี้ทุกคน มันมีให้ดาวน์โหลดคำบรรยาย แล้วก็อย่างนี้ด้วยนะ เอ่อ ตรงเนี้ยคำบรรยายที่มันจะถอดเสียง แล้วก็ เดี๋ยวเราเปลี่ยนภาษาอังกฤษ คือมันจะมีคำบรรยายที่มันตรงกับ เอ่อ เหมือนเป็นซับให้เราอ่ะอ่านไปฟังไปเรื่อยๆใช่ไหม สมมุติว่า เอ่อ สมมุติว่าเขาพูดไปเรื่อยๆ แล้วก็คือเขาพูดประโยคไหนอะไรแบบเนี้ย ก็คือให้เราได้รู้แกมมาได้รู้ เอ่อ เกี่ยวกับแบบ พวกนี้หมดเลยนะทุกคน ก็คือมันจะเวลาเขาอ่านอ่ะ เดี๋ยวเราลองเปิดฟังดูนะ เดี๋ยวเราคิดดูก่อนว่าเราต้องจัดหน้ายังไง อ่า หรือว่าเราฟัง เอาฟัง ลองฟังดูนะ
Do you read a newspaper or follow the news online?
อ่า นี่ไง
Do you watch the news on T V or listen to it on the radio?
อ่า ใช่แล้ว คือทุกครั้งที่ เอ่อ มีเสียงก็คือแบบว่าอาจารย์ที่อยู่ในคลิปเขาพูดใช่ไหม มันจะขึ้นประโยคที่ตรงกัน ให้เราแบบว่า ตั้งใจฟังแล้วก็คือแบบว่ามันจะมีความที่แบบ เออ เราจะได้จำคำศัพท์ด้วย แล้วเราก็จะได้จำแบบเป็นประโยคที่ถูกต้องอะไรแบบเนี้ย โอเค เดี๋ยวเราก็ แค่นี้นะทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้ คือถ้าเกิดแบบว่าเรียนไปจนจบมันก็นานใช่ไหมอันนี้คือเราเข้ามาให้ดูว่า เออเราสามารถสมัครแล้วเข้ามาฟังได้ อันนี้เดี๋ยวเราจะเข้ามาฟังทีหลังนะ แล้วก็ปิดได้เลยไม่เป็นไร อันนี้คือเราลงชื่อเข้าใช้แล้วก็ล็อกอินเข้ามาแล้วไง ในส่วนของเอ่อ อันนี้ก็คือแบบว่า แล้วก็มันมีแบบว่าให้เราดูนะ อันนี้เราเข้ามาดูนะ ความสำเร็จ น่าจะเป็นหมายถึงว่าคอร์สที่เราเคยลงเรียนหรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราไม่ได้ใช้โน้ตบุ๊กไง เราใช้แท็บเล็ตตลอด อืม อันนี้น่าจะหมายถึงคอร์สที่เราเคยแบบว่า อ๋อ ใช่ใช่ ที่เราเคยลงไปแล้ว คือเดี๋ยวเรามาดูได้นะ มันมีแบบ มันมีเยอะมากเลย หรือเราจะคลิกตรงนี้ก็ได้ หลักสูตรเรียนฟรี เป็นหลักสูตรฟรี ก็คือมันมีแบบที่ฟรี ก็คือมันจะแยกมาว่ามีอะไรบ้าง เกี่ยวกับจิตวิทยาหรือว่า คือมันมีเยอะอะทุกคน อันนี้การตลาดการเงิน เอ่อ ชนพื้นเมืองของแคนาดา เขียนใบวิทยาศาสตร์ จิตวิทยาเบื้องต้น สถิติเบื้องต้น ศาสตร์แห่งความเป็นอยู่ที่ดี เอ่อ การวิเคราะห์องค์กร อันนี้เกี่ยวกับ Excel เอ่อ ขั้นสูงเลยนะทุกคน แล้วก็ความเป็นอยู่ ความเป็นผู้นำ อ๋อ ความเป็นผู้นำ แล้วก็ที่น่าเชื่อมโยง อันนี้บทความด้านอาหาร คือมันมีเยอะมากเลยนะทุกคน มันมีหลักสูตรฟรีพร้อมใบรับรอง อ๋อ ลองเข้าไปดู อันนี้ภาษาอังกฤษเพื่อพัฒนาอาชีพ คลิกเข้าไปเก็บไว้ก่อน <laughs> เอ่อ มีกลไกการค้นหา ภาษาไทยว่ากลไกการประสิทธิภาพกลไกการค้นหาเหรอ ประสิทธิภาพกลไกค้นหาด้วย เอส อี โอ รากฐานของการตลาดดิจิทัลและ อีคอมเมิร์ซ คืออันเนี้ย เอ่อ คำเนี้ยก็คือตอนเราเคยเรียนอ่ะ คือมัน มันรวมอยู่ในวิชาวิชาเดียวที่ว่ามีหลายๆอย่าง แต่ว่าอันนี้คือเขาแยกย่อยให้เราก็คือแบบว่าออกแนวให้เราเจาะลึกเกี่ยวกับ อีคอมเมิร์ซ แล้วก็การตลาดดิจิทัลเลยอ่ะ คือแล้วก็อันนี้ฟรีแบบว่าไม่ ไม่ได้ใบรับรอง ถ้าเราต้องการใบรับรองเราก็อาจจะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปเพิ่มเติมใน ในส่วนของการเสียเงินซื้อ ก็คือใบรับรองอะไรพวกนี้ คือน่าสนใจเยอะเหมือนกันนะ อันนี้ก็วิทยาการคอมพิวเตอร์ การเขียนโปรแกรม อันนี้น่าจะเป็นการเขียนโปรแกรมโดยมีวัตถุประสงค์ คำนี้น่าจะหมายถึงการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ ก็คือ คือถ้าคำเนี้ย แบบมันแปลแบบนี้ใช่ไหม น่าจะเป็นการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ ก็คือมันเป็นวิชาวิชาหนึ่งเลยเนี่ย แต่ว่าเขาจะทำมาเป็นคอร์สประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือน ก็เหมือนเทอมหนึ่งอะไรแบบนี้นะ อันนี้ Python เกี่ยวกับการพัฒนา เอ ไอ นักวิเคราะห์ข้อมูล ไอ บี เอ็ม มีเยอะนะทุกคน การตลาด ออร์แกนิก อืม การเจรจา ความสำเร็จกลยุทธ์ ภาษาอังกฤษพร้อม ภาษาอังกฤษ สำหรับวิชาการ อ๋อ ระดับเตรียมนะทุกคน เตรียมอุดม ก็มันมีเยอะนะทุกคน หลักสูตรฟรี เข้ามาดูกันได้นะทุกคน Coursera นี่ไงอัลกอริทึมที่เราพูดแล้วเราก็อยากเข้าไป แบบ อัลกอริทึมก็คือ เกี่ยวกับกระบวนการคิดอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวนี้มีการสอนอัลกอริทึมตั้งแต่แบบ ยังเด็กมากๆ ตั้งแต่แบบเหมือนเราเคยเห็นอะระดับประถมอะมีการสอนอัลกอริทึม คือแบบว่าเดี๋ยวนี้คือเขาสอนให้มีกระบวนการคิดมากตั้งแต่เด็กมากแล้วอะไรแบบเนี้ย มันก็ดีนะทุกคน แต่ เราแบบได้ข้อเปรียบเทียบไง ตั้งแต่สมัย แบบสิบกว่าปีที่แล้วก็คือมัน มีการสอนอัลกอริทึมน่าประมาณมห้ามหกนะทุกคน แต่เดี๋ยวนี้ ระดับการสอนก็คือ ชั้นที่ต่ำลงมาแล้วก็คือสอนที่มีความรู้สูงขึ้นอะไรแบบเนี้ย ทั้งการคำนวณ วิทยาการคำนวณอัลกอริทึม อะไรพวกนี้ก็คือแบบสอนในเด็กประถมแล้วอะไรแบบนี้ ก็คือ เดี๋ยวนี้มันพัฒนานะทุกคน อันนี้ภาษาอังกฤษเพื่อธุรกิจ และเป็นผู้ประกอบการ คืออันนี้เป็นคอร์สฟรีหมดเลยนะ นี่ที่เราเข้ามาดูมันมีเยอะเนี่ย ไปถึงสิบเจ็ดหน้าเนี่ย ก็คือเราว่าจะลองเข้าไปดูนะ แล้วก็คือมันมีประโยชน์อย่างหนึ่ง เราก็คือได้ฝึกฟังภาษาอังกฤษเยอะๆอะไรแบบเนี้ย มีเสียงเข้าเป็นระยะนะ อันนี้นักวิเคราะห์ความปลอดภัยทางไซเบอร์ของ ไอ บี เอ็ม Cyber Security ไม่ภาษาอังกฤษไม่ชัวร์เท่าไหร่นะ Cyber Security Analysis อ๋อ การวิเคราะห์ข้อมูล เอ่อ เชิงวิเคราะห์ของไซเบอร์ ความปลอดภัยทางไซเบอร์ อ๋อ ประมาณนั้น การตลาดดิจิทัล แค่นี้เราน่าจะแบบ ยังยังไม่เรียนนะทุกคนมันลึกไป คือมันก็คือมันเป็นทุกวันเนี้ยทุกคนเอ่อทำการตลาดทำการสื่อสารทางดิจิทัลทั้งนั้นนะทุกคน แบบเอ่อผู้ประกอบการหรือว่าทั้งลูกค้า user ทั้งแบบว่าแอดมินหรืออะไรผู้ประกอบทั้งผู้ประกอบการทั้งหมดอะทุกคนก็คือมันเป็นแบบดิจิตอลหมดแล้วอะไรแบบนี้ก็คือมีการทำงานเอ่อทางด้านนี้กันเยอะอะไรแบบนี้อ๋ออันนี้ความปลอดภัยทางไซเบอร์โดเมนทั้งสิบอืมการเขียนอีเมลและบันทึกช่วยจำมืออาชีพเน้นโครงการเป็นศูนย์กลางสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์อันนี้เดี๋ยวเราก็เปิดไว้หน่อยนะ เดี๋ยวไปลงคอร์สแล้วก็คือแบบเข้าไปดูอะไรเงี้ยแบบเรื่อยๆคือความรู้อะแบบเราเคยรู้ที่เป็นภาษาไทยใช่ไหมแต่ว่าเออภาษาอังกฤษอะเราก็ไม่เคยเราก็เข้าไปฟังหน่อยหาประสบการณ์ให้ตัวเองอันนี้การออกแบบเอ่อประสบการณ์ผู้ใช้น่าจะเกี่ยวกับเอ่อโปรแกรมการเขียนโปรแกรมการออกแบบอะไรพวกนี้แน่เลยเข้าไปดูแบบว่าเออเข้าไปดูได้นะทุกคนโอเคอ่าคลิปนี้เราก็เข้ามาพูดแค่นี้นะทุกคนแต่ว่าทุกคนเข้าไปดูแล้วก็ติดตามกันได้เพราะว่ามันสามารถเอ่อที่ว่าศึกษาเป็นแบบเหมือนเราเรียนมหาลัยก็ได้อันเนี้ยเพราะว่าแต่ว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะทุกคนเพราะมันเป็นเอ่อทางคลิปของมหาลัยชื่อดังที่เมืองนอกอะไรแบบเนี้ยแบบเยอะมากอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าถ้าเราถ้าเราลงเรียนก็คือเราต้องแบบว่าเอ่อทั้งข้อมูลทั้งอะไรก็คือแบบ คือเราต้องต้องส่งข้อมูลอะไรเงี้ยให้ถูกแล้วก็คือแบบว่ามันก็คือเราก็จำเป็นต้องต้องเรียนอย่างจริงจังนะ เพราะว่ามันถ้าคนที่เสียเงินอ่ะมันแพงมาก เพราะมันเหมือนกับการเข้ามหาลัยอะไรแบบนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าคนที่แบบเข้ามาเรียนเพื่อหาความรู้ไม่ได้ ไม่ได้ต้องการใบประกาศอะไรเงี้ย มันก็มีเป็นคอร์สคอร์สไปอะไรเงี้ย เป็นแบบว่าวิชาวิชาไปอะไรเงี้ย ก็คือเรามาเรียนแล้วเราก็ไม่ซื้อเอ่อใบประกาศจบก็ได้อะไรเงี้ย แล้วก็เอ่อเรียนแค่แบบให้เราได้ความรู้อะไรแบบนี้ใช่ไหม โอเค อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ